สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ บอกไว้ก่อนนะพี่น้อง เรื่องสมุนไพรบ่มีกฎตายโต นะ บ่ว่าพวกเจ้าสิเป็นโรคอีหยัง สมุนไพรมันก็มีเบิดล่ะพี่น้อง ยาแผนปัจจุบันยาจะตะจากโรงหมอเขาก็เอามาจากนี่แหละ สมุนไพรนี่แหละไปเฮ็ดนะครับ <laughs> มื้อนี้อีสานบ่เจ้าสิ พาพี่น้องมาเบิง มาเข้าป่าดงมันเลยนะ สมุนไพรตัวนี้ โรคไตบ่ ระยะ1 2 3 4นี่ครับ หญ้าพันงูเขียวนี่ก็ได้ <laughs> นะอันนี้ก็ได้พี่น้อง สมุนไพรแบบง่ายๆเลยแหละ หาง่ายน้ำข้างทงข้างทางน้ำทงน้ำทามีเบิด <laughs> ให้เบิ้งดีๆ เบิ้งชัดๆเด้อพี่น้อง นี่ลักษณะต้นของมัน นะ นี่แหละหญ้าพันงูเขียว หรือว่าทางแถวจันแถวนู่นเขาสิเอิ้น หญ้าด้ามน้ำดับไฟอย่างนั้นนะก็โตเดียวกันนี่แหละ <laughs> เพียงแต่เขาเอิ้นบ่คือกันซื่อๆมั้ง นะครับ นี่คือหญ้าพันงูเขียว ดอกมันก็สีออกสีม่วงๆเด้อ นี่เห็นบ่ นี่ม่วงๆ นี่ฮะ นี่พวกที่โล้นเต็มพื้นอยู่นี่ นี่คือดอกมันนะ นี่พวกที่มันโลน นี่มัน ลักษณะนี่เลยเนี่ยพี่น้อง ดอกมันก็สิออกตามนี่แหละหมากมันน่ะ เวลาเพาะพันธุ์เวลานั่นมันแก่มาก็สิออกดำก็สิเอาตัวนี้ไปเพาะ เนาะหรือว่าเอาต้นไปปลูกเลยก็ได้บ่เป็นหยัง อันนี้ปลูกง่าย แล้วมันเอาไปรักษาโรคไตได้อีหลีบ่ ได้ครับ มีคนหายอยู่มี นะครับ แล้วว่าสิโดนบ่ <coughs> แล้วแต่สิเป็นหน่อยเป็นหลายแล้วแต่อาการพวกเจ้า นะครับ นี่เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิเอาไปเฮ็ดวิธีทำวิธีกินให้เบิ่งนะครับ <laughs> นี่เขาก็สิเก็บส่วนนี้เลยเนี่ยพี่น้องเนาะ หักเอาซื่อๆนี่ หักเอาลำต้นมัน นี่ เอาส่วนนี้นะ เอาส่วนนี้ นี่หักเอาเลยนี่ นี่ นี่ครับ ประมาณ นี่แหละ ที่เขาเสียไป นะครับ ตามเด้อ หลังจากเขาได้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเขาก็สิมาล้างให้สะอาดเนาะแล้วก็มาหั่น เป็นท่อนน้อยๆ เฮาเอาประมาณกำมือหนึ่งจังซี่นะ กำมือหนึ่งแล้วก็ใส่หม้อลงเลย แงบ <laughs> ใส่หม้อแล้วเฮาก็สิเติมน้ำ เติมน้ำประมาณลิตรหนึ่งอ่ะพี่น้องนะ เติมประมาณลิตรหนึ่งนะ หลังจากเฮาเติมแล้วเฮาก็สิไปต้มนะครับ ทีนี้เอาไปต้มก่อน รอแป๊บหนึ่ง เฮาต้มน้ำเดือดประมาณ 5 ถึง 7 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยประมาณเนี่ย หลังจากเฮาปรุงมาแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งอีสานบ่เจ้าสิตักน้ำมันให้เบิ่งเด้อ ก็ธรรมดานี่แหละพี่น้อง ก็ออกเขียวนิดนึงเนาะ เฮาสิกินแต่น้ำ กินแต่น้ำนะ บ่ต้องไปกินตอน <laughs> กินอย่างน้อยๆก็จัก 4-5 เที่ยต่อแก้ว เอ้ย 4-5 แก้วต่อมื้อนะ หรือกินแทนน้ำเลยได้ก็ดีนะพี่น้องนะ อันนี้กินแทนน้ำได้แฮ่งดีนะครับ แล้วมันหายบ่ หายครับ โดนบ่ ก็ขึ้นอยู่กับอาการ เป็นหน่อยเป็นหลาย เป็นมากเป็นหน่อย <laughs> นะครับ คือผู้ที่เริ่มเป็นก็มีโอกาสหายเร็ว ผู้เป็นระดับ 3 ระดับ 4 ก็ประมาณ 2-3 เดือนก็ว่าไปนะครับ เพียงแต่พี่น้องก็ดูแลรักษาโตเจ้าของนำแน่เท่านั้นเอง อันนี้ขอให้กินเป็นประจำเท่านั้นก็มีโอกาสหายได้สูงครับ รสชาติมันบ่ ก็จืดๆซื่อๆนี่แหละพี่น้อง ก็ออกไอ้กลิ่นไอ้นี่แน่ พันงูเขียวแน่เท่านั้นเอง กินบ่ยากนะ สมุนไพรบ้านเฮา หาบ่ยาก เฮ็ดบ่ยาก กินง่ายหายได้นะครับ คลิปดีๆ มีให้เบิ่งตลอด ต้องช่องอีสานบ่เจ้าครับ สวัสดีครับ